ลักษณะแห่งนิพพานธาตุสองชนิดภิกษุทั้งหลายนิพพานธาตุมีสองอย่างสองอย่างเหล่าไหนเล่าสองอย่างคือสะอุปาทิเสสนิพพานธาตุและอนุปาทิเสสะนิพพานธาตุภิทษุทั้งหลายสะอุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นพระอาหารหันต์ผู้มีอาสวะสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วได้ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วลงภาระลงได้แล้วได้บรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้วมีกิเลสอันเป็นเครื่องผูกติดให้อยู่กับภพบสิ้นไปรอบแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบอินทรีห้าของเธอยังตั้งอยู่ เพราะเป็นอินทรีย์ที่ยังไม่ถูกกำจัดเธอย่อมเสวยอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจบ้างไม่เป็นที่ชอบใจบ้างให้รู้สึกสุขและทุกข์บ้างความสิ้นไปแห่งราคะความสิ้นไปแห่งโทสะความสิ้นไปแห่งโมหะของเธออันใดภิกษุทั้งหลายอันนั้นแหละเราเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ ภิกษุทั้งหลายก็อนุปาทิเสสนิพานธาตุเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นพระอรหันต์ผู้มีอาสวะสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วได้ทากิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระลงได้แล้วได้บรรลุถึงประโยชน์ของตนแล้วมีกิเลส อันเป็นเครื่องผูกติดอยู่กับภพบสิ้นไปรอบแล้วหลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบภิกษุทั้งหลายเวทนาทั้งหลายทั้งปวงของเธออันเธอไม่เพลิดเพลินแล้วจากดับเย็นในโลกนี้เองภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลเราเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพ,พานธาตุคาถาผนวกท้ายพระสูตรนี้มีว่า นิพพานธาตุอันพระผู้มีพระภาคผู้มีจักสุผู้อันตันหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้วผู้คงที่ได้ประกาศไว้แล้วมีอยู่สองอย่างเหล่านี้คือนิพพานธาตุอย่างหนึ่งมีเพราะความสิ้นไปแห่งภาวะเนตติเป็นไปในทิฏฐธรรมนี้ยังมีอุปาธิเหลืออยู่และนิพพานธาตุไม่มีอุปาธิเหลือ เป็นไปในการเบื้องหน้าเป็นที่ดับแห่งพบทั้งหลายโดยประการทั้งปวงบุคคลเหล่าใดรู้ทั่วถึงแล้วซึ่งนิพพานท่าสองอย่างนั่นอันเป็นอสังขตาบทเป็นผู้มีจิตหลุดพ้นพิเศษแล้วเพราะความสิ้นไปแห่งภาวะเนตติบุคคลเหล่านั้นยินดีแล้วในความสิ้นไปแห่งทุกขเพราะการถึงทัพซึ่งทำอันเป็นสาระ เป็นผู้คงที่ละแล้วซึ่งพบทั้งปวงดังนี้เนื้อความแม้นี้เป็นเนื้อความอันพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ดังนี้